สวัสดีครับน้าทิดครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อืม
นี่ไป นี่เป็นเลขของเปียวทั้งหลวงปู่เพิ่นเนาะอืม
ครับ อ๋อไม่ได้เรื่องหลวงปู่มาให้เอฟ
เสียดายอยู่เมื่อวาน
ซี ป่ะ
แม่นขอให้น้ำหลวงปู่มาให้ เอฟ ซี เพิ่น
อืม
เพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันดีอยู่ดอกเมื่อคืนว่าซั่น
อืม
อืมก็ฝันว่าไอ้เว้าเรื่องความฝันของเพิ่นเลยเนาะ
ครับผม
อืม เพิ่นก็ฝันว่าคนมาเขียนเลขให้ แปด แปดศูนย์ศูนย์สี่ก็บอกว่าซั่นแหละลองมึงเด้อแล้วบอกนะ
เพิ่นบอกว่าอาจารย์ว่าให้อิหยัง
ปกะ <coughs> แล้วหลวงปู่ก็มันก็สิมีแล้วสตาร์ก็พัฒนาไปซั่นแหละ
เนาะเล่าแล้วรักเนาะ
แม่น
อืม
เพิ่นก็ว่าลองเบิ่งเด้อ
อันนี้
อาโศประมาณก็ว่าน่ะ
อืม เออเออ โอ้อาทิตย์เนาะอาทิตย์หลวงปู่เด้อ เออ
บ่ต้องเอาของหลวงปู่เพิ่นบ่ต้องเอาของข่อยดอก
บ่ไม่ซื้อซื้อคือนะ ซื้อหัวคลิป้
โอ ซื้อขึ้นน่ะอืม
ซื้อหัวคลิปมานะ
แม่
วงเล็บหลวงปู่นะ นี่วันที่อะไรไปเตะยี่สิบแปดบ่
อืม
ยี่สิบแปด
อืม ไปแต่เช้าเลยเตะอาทิตย์
แม่นไปเพราะว่าเพิ่นสิไปธุระเพิ่นนะ
อืมก็เลยไปตามให้แต่เช้า
ก็เลย แม่นไปถามเพิ่นเบิ่งน่ะฝันดีบ่หลวงปู่เพิ่นก็ว่าฝันดี
อืม อืม
คนเขียนเลขให้อยู่นั่นเพิ่นว่า
โอ้คนมาเขียนให้เลยว่าเตะ
อืม แปดศูนย์ศูนย์สี่เด้อเพิ่นว่า
อืม
ลองเบิ่งแหน่ว่า
ของอาทิตย์มีกันว่านั่นมื้อนี้
ใส่ก็รวย
ของอาทิตย์มีว่ามื้อนี้
มีอยู่
อืม
ตำลาวเนาะ
พุ่นละรอเราไปบ่ายเดี๋ยวมัน โอ้รอบจักหน่อยพุ่นละสองสามโมงพุ่นแหละ
เออ เออบ่ต้องบายดอกมันสวยๆผลนี่ว่าซั่น
อืม
ผมว่าใน
ฝันบ่เบิด
อืม
นั่นนี่ล่ะคนขอหลายคนมันก็เลย <laughs> ขอ เอาเกิดมาบ่เคยพอฝันเนาะฝันตึกสามอย่างเว้ย
ก็ไปขอหลายคนเว้ยก็ไปขอพร้อมกันเบิดนั่นแหม ได้จมมาอยู่ว่านเนี่ยเอ้ยนาทีไปขอหลายพร้อมกันเด้อ ก็เลยไปมั่นใจอัน
แต่ว่ามันคือ
ฝันแรกว่าเด้
แปดศูนย์ศูนย์
อืมก็มันใจตัวแรกนะว่าที่แท้มันมาสุดท้ายฝันว่าเจ้าของจับปลาอยู่นั่นแม่ก็บอกให้หมอเลยฟังเด้อว่านเลยว่าจับปลานิ่น
อืม
โอ้ยเนาะ
อืม
จับปลาจับทิ่มปลา หมออยู่หั่น
อืม ก็เว้าอยู่ก็เว้าสู่ฟังอยู่แต่ก็เว้าอยู่เด้อว่าคือบ่บอกเพิ่นเบิดโลด
อืมก็เป็นหยังดอก
อาทิตย์ก็ว่า
มันอย่างมันหลายนะ
อย่ามันหลายโพดว่าซั่นดอก
เขียนสิ่งมัน
อืมมัน
ตัดดิ
อืม
สามอย่างเนาะคืนเดียวฝันสามอย่างแหม
อืมอืม อืม
โอ้ยว่าก็เกิดมาผมก็พอแล้วเว้ยสิตอน
แม่นแล้วก็ขอไปขอเบิดซุอันมานั่นน่ะ
ฟันสามอย่าง
ก็เลยบอกว่าอย่าไปหาขอลูกฮอบใส่กันแม่ วันธรรมดาก็ขอลาสตาซื้อก็ได้
แต่
มื้อใดเมีย
อืม
ลาวพัฒนาต้องขอแต่พัฒนาเอาจังซี่นะความหมาย
อ๋อ อันแรกก็ฝัน ประมาณห้าทุ่มฝันอันหนึ่งประมาณเลยตีหนึ่งตีสองฝันอีกอันหนึ่ง
<laughs> แต่อยากหัว
รอสิแกล้งนี่ฝันอีกอันหนึ่งนะเมื่อวานก็ยังงงอยู่เว้ากับสลวยฟังอยู่บ่แม่นบ่เว้าเด้เว้าให้สลวยฟังก่อนพุ่นแหละแต่แต่เช้าก็บ่กล้าตีไปหลายอะนะมันเลขสามมันมันสามอย่างย่าน เอฟ ซี มันงงนะ
ศูนย์ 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 สี่
หลวงปู่แล้วมีตัวให้เน้นว่าอาจารย์
ศูนย์ ศูนย์แปดสี่
แล้วก็เน้นศูนย์สี่
เราบอกบ่เราบอกเลย
แปดศูนย์แล้วแหละแมน
เราบอกเลยเนาะ
แมนเบิ่งลองมาเด้อศูนย์สี่ศูนย์แปดแปดศูนย์นี่แหละกูมักข่อยไปจักทำมักแต่เลขเขาคือให้แต่เลขศูนย์เดี๋ยวว่านะแล้วว่า
เออเออ
โอ้แต่ว่าวันออกแล้วเบิดเลยดีเนาะ
ของหลวงปู่ออกบ่อาจารย์
แม่น
ของของหลวงปู่เนี่ยได้รับสตาร์ได้รับธนาเนาะ
แม่นแค่นั้นแหละแล้วว่าลองเบิ่งก็บ่ได้อยากซื้อหยังก็ซื้อไปโลดแล้วว่าจังซี่แหม
อืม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 
แต่ว่าเราก็ให้ว่าเราสไตล์กับเราพัฒนานะของเรามันก็ไปจังซี่แหละ
อืม ก็ลองเบิ่งเนาะ
แม่นลองเบิ่งตามเฒ่าเบิ่งงวดที่แล้วมันของเราของเรามันบ่ค่อยเข้า
ครับ
งวดที่แล้วเราให้มันบ่เข้ามันมาเข้ามันมาออกว่าออกย้อนหลังนี่เลขเราก็ได้
เนาะ ว่าดอกย้อนหลังติ
แม่นที่เราให้มื้อแรกนะมื้อวันจันทร์เราให้หนึ่ง หนึ่งเจ็ดศูนย์แปดบ่มันมาออกราชตาว่าน
เอาเป็นว่างวดนี้เป็น
ศูนย์เจ็ดแปด
เรื่องหลวงปู่เนาะอาทิตย์ครับ
แม่น
หลวงปู่ให้
แม่น
แปดศูนย์ศูนย์สี่คนมาเขียนให้เนาะครับเนาะ
แม่น แม่นเพิ่นฝันว่าคนมาเขียนให้เพิ่น
เอ่อหมอรวยก็ตัดให้แปดศูนย์ศูนย์สี่ ศูนย์ศูนย์แล้วก็แปดสี่
แม่นเรามักแปดศูนย์เรามัก แม่น เรามัก แปดศูนย์ศูนย์แปด
อืม
สี่ศูนย์ศูนย์สี่เราก็ว่าจั่งซั้นแหละ
ครับผม
สิลองเบิ่งเด้อ
นี่ตัดให้เบิดเลยเด้อนะครับไม่ต้องมาพลาด เออตัดให้แปดศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์แล้วก็แปดสี่พร้อม
แม่น แต่ว่าเน้นแต่ว่าเพิ่นอืมเพิ่นชอบนะที่เพิ่นชอบ
ครับ เอาก็ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ หาวางน้ำปูนะครับอืมเป็นเลขปูเด้อว่าเป็นเลข
ครับ แม่น
ว่าเป็นเลขนาทิตย์นาทิตย์ร้อยจังหน่อย เอาของหลวงปู่ไปก่อน
ครับ
ครับผมก็
ครับ
อืมก็ประมาณนี้ละ
สวัสดีครับ
อืมนะครับ
ครับ
นะครับก็จบไปแล้วเนาะสำหรับนาทิตย์เนาะ เออเพิ่นเว้าว่าหลายฟ้าวว่าไว้หลายเว้าฟ้าวเว้าเลขไว้ มันก็เลยบ่จบเวลา
ค่ะ
เขาก็ต้องเว้าเองตัวไม่ตุ้ยเขาก็ได้
ค่ะ
ให้มันได้เวลาเนาะ เอาก็ไปเรียกหลวงปู่เด้อนะครับหลวงปู่นี่เพิ่นก็ อยู่เอ่อเป็น พระเนาะที่อยู่ บ้านเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นก็แม่นเลยหลวงปู่ ส่วนใหญ่ก็สิเข้าได้หลายอันอยู่สตาก็ได้พัฒนาก็ได้แม่ตุ้ย
ค่ะ
อืมเพิ่นก็ให้มาเลข งามเลยถือว่าเลขงามเลยเนี่ย เลขลาวมักจังซี่ล่ะเลขลาว เลขลาวมักหามตัว
ค่ะ
เออ อาจสิเล่น หามเล่นสามตัวเนาะ พิจารณาเอานะครับสำหรับแนวทางของหลวงปู่นะครับอืม
ซื้อลาวสตาร์ก่อนก่อนสิไปลาวพัฒนา
แม่นนะครับก็ลองพิจารณาเอาดีๆ เออ เออพิจารณาเอาเบิ่งเอาเนาะ ว่ามันเป็นไปได้ สุรายล่ะ แม่นบ่เลยมันก็เล่นแปดศูนย์แปด ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สี่ศูนย์จังซี่นะ สามตัวตัดสามตัวตัด แล้วสี่ตัวพุ่นเนาะ
ค่ะ
เอาพิจารณาเดียววิเคราะห์ดีๆเด้อนะครับ สำหรับแนวทางของหลวงปู่นะครับอืม หลวงปู่กำลังสั่งซิม นะครับสั่งโบสถ์ใหม่นะครับก็
หลวงปู่นี่อยู่หม้องไปว่าหั้นบ่
ว่าอยู่ละเอียด
หลวงปู่
บอกไว้ครับอันครูบาเพิ่นนั่นล่ะ มันหับทิศเพิ่นล่ะเนาะ แต่ว่าทิศเพิ่นนะครับเพิ่นกำลังสั่งสิมใหม่ หาพี่น้องที่บ่ได้โชคมาก็อยากทำบุญนำหลวงปู่ก็ติดต่อมาเด้อนะครับ เออหมอรวยก็นำเสนอในทางหลวงปู่วันอาทิตย์ร้อยจังหน่อยนะมันตื่นเนาะ
ค่ะ
ก็คงจะได้แบ่งปันนะครับ เพิ่นก็ว่าอยากจะสอบอยู่ดอกอาทิตย์ก็ได้ขอโทษได้หลายเพราะว่าเนี่ยเพิ่นก็บอกอยู่ มันมี สามฝันว่า เพิ่นขอไทยขอลาว พัฒนาแล้วก็ลาวสตาร์สามอัน
ขอหลายอย่าง
เออมันก็เลยได้สามฝันผมเลยจมเลยเพิ่นว่าเนี่ย เอ้ยจังได้ไปหาขวาสามอันมันก็หลายอันมันก็งงแล้วเนาะซั่น
เพิ่นเลยบ่อยากลงหลายอย่าง
เออเพิ่น เพิ่นเลยเรียกเอาเดี๋ยววันเนี่ย
โอ้
เพิ่นคิดว่าอันให้อัน ไอ้หก ไอ้สามห้าหกหรือยังอะนะ เป็นไอ้ลาวสตาร์
สามห้าหกเพิ่นให้ว่า
แล้วเลยเรียกผิดวันว่าแม่น
มันออกอยู่บ่
อืมมันก็ออกอยู่สามหกกันห้าน้อยแต่ว่าลาวสตาร์บ่ออกเพราะว่าเราเรียกผิดมันไปออกกับฝันสามแล้วสิฝันจับปลาพุ่น
ติโอ้
อืมก็เลยเรียกผิดว่าไงมันมันสามฝันเนาะ เอาเป็นสิล่ะก็เลยบอกเพิ่นเลยล่ะพี่น้องเนาะให้เราขอเป็นอย่างๆเอานะครับอย่าไปของมกัน เออ ก็เอาเลขหลวงปู่นี่แหละนะครับ หลวงปู่ให้มาเพิ่นฝันว่ามีคนมาเขียนเลขให้เพิ่นนะครับหลวงปู่แปดศูนย์ศูนย์แปดแปดศูนย์ศูนย์สี่นะครับ อืมถ้าให้แปดศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์แล้วก็แปดสี่เด้อนะครับ อ่ะตามนี้ครับ เอานะครับนาทิตย์ก็จะมีไห่ต่อเยอะนะครับถาดนาทิตย์จะน้อยเด้อนะครับอ่ะจุดโชคกันมันครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ